ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ้อกัน อ่าตอนเช้าเนาะค่ะของวันที่สิบเนาะพี่น้อง สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ อ่าเน็ตคือเป็นบูบวาบจังสีแต่เช้าแท้เนาะเนาะพี่น้องนะคะ คือเป็นสีบูบวาบจังสีเนาะเนาะค่ะ นะคะ อ่าก่อนจะไปเบิ่งแนวทางหมดทุกอ่า ไปเบิ่งแนวทางอ่าของเมื่อวานก่อนนะคะ ของเมื่อวานนี้เนาะค่ะ นี่ของวันที่เก่าเนาะค่ะ ของน้องต้าวางอยู่ที่สี่ อ่าจับบ่ได้สี่หาเนาะค่ะ พี่น้องจับบ่ได้บ่ถึงเนาะค่ะ เพราะว่า ผลอ่าสี่นี่ติดอยู่แค่ อ่ารอบปกติ แล้วก็ไปวีที่หลักร้อยนะคะ ก็ถือว่ามาสองเทือร่วมหลักร้อยเนาะค่ะ ส่วนของแอดคือบ่ติดเลยนะคะ อ่านานๆที่จะมีเนาะค่ะ พี่น้องชนิดที่ว่าบ่ติดฝุ่นเลยจั่งซี้เนาะค่ะ แต่แอดก็ยังยืนยันให้พี่ให้น้องอ่า รูดเอาอยู่ดีล่ะค่ะ เพราะว่าแนวทางรูดมันบ่ค่อยหลุดเนาะค่ะ พี่น้อง นานๆที่จะมีหลุดไปเลยจั่งซี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ เพราะว่าอ่า มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะ ที่รับชมนะคะที่ เขามาเบิงเขามาติดตามทางช่องเนาะค่ะ มือใดมาแอดก็ยินดีนะมือใดหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ อ่า มันหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะหลุดก็คือหลุด ไปเบิ่งของเซียนสารคามเมื่อวานเนาะค่ะ เมื่อวานเซียนสารคามว่างไว้อยู่ที่ศูนย์กับสองเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ว่างไว้อยู่ที่ศูนย์กับสอง เข่าศูนย์สามตรงๆเลยเนาะค่ะ นะคะ เข่าศูนย์สามตรงๆศูนย์กับมาอยู่สองรอบเนาะค่ะ ศูนย์มาอยู่สองรอบแล้วก็ อ่า เข่าศูนย์สามนอกนั้นคือจับคู่บ่ได้เนาะพี่น้อง ส่วนสองกับไปหลักร้อยเนาะค่ะ ไปหลักร้อยอยู่เทื่อหนึ่งอยู่นะคะถ้าเฮานับสถิติเข่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็สามหนึ่งหนึ่ง ห้าหก สองสี่ห้าศูนย์สามสี่หกศูนย์สามหกว่าสั่นเนาะค่ะ ก็ เดินดีอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ อาสำหรับผู้เพิ่นว่าจะล่าคอร์ดเนาะค่ะ จะล่าคอร์ดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ ตัวเพิ่นเนาะค่ะ <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะค่ะ แหดคอ <coughs> แล้วก็ เพิ่นว่าจะว่างได้หลายมื้อแล้วล่ะจะจะยุติการลงเนาะค่ะ แต่ว่า เอ่อเพิ่นเห็นนั่นเลขเข้าเพิ่นเลยเสียดายโอกาสให้พี่น้องเนาะค่ะ ก็เลยอ่าวางไปอีกก่อนเดี๋ยวมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะว่าซั่นเนาะค่ะ ก็เบิ่งไปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เทื่อ พี่น้องมีดวงนำเพิ่นอ่าท่มจังหวะที่มันเข้าเนาะค่ะ ก็ได้โชคได้ลาภกันไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อากาศเปลี่ยนปั๊บแม่นไข้ปั๊บโลดค่ะพี่น้องนะคะ ซ้ำเด็กน้อยเอาโลดผู้เฒ่าก็ได้เนาะค่ะ อ่าเป็นอากาศเป็นแพ้อากาศพร้อมพี่น้อง แอดละกลุ้มใจรัดหน้าหนาวอยู่นะคะ เพราะว่าแอดเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้นำพี่น้อง แพ้ฝุ่นแพ้อากาศจั่งซี้แหมค่ะ เบิ่งตอนต่อไปเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แฮ่งเฒ่าแฮ่งแฮ่งเป็นคือเพิ่นว่าเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของเซียนสารคามมื้อนี้วันที่สิบเนาะค่ะพี่น้อง วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ <coughs> แต่เบงเสียงบ่ออกพี่น้องนะคะ อากาศเปลี่ยนแล้วมันจะอยู่คอกับจมูกนี่แหละค่ะ อ่าคนเป็นภูมิแพ้จะรู้จักดีเนาะค่ะ อ่า วางเด่นอยู่ที่ศูนย์กับสี่พี่น้องนะคะ จับคู่มีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์หนึ่ง สี่ห้าสี่หกสี่หนึ่งเนาะค่ะ สามตัวก็คือสามสี่ศูนย์เนาะพี่น้องนะคะ โอ้ยเสียดายเว้ามาเว้าขอย้อนเล่าวพัฒนาอีกนะคะว่าแม่นเลขออกแล้วจังมาเว้าคือได้พี่น้อง เลาะเลขสิออกจังคิดพ้อความฝันเจ้าของไหมค่ะเมื่อคืนแหม โพดโพสิสิซื้อหรือบ่ซื้อดีน้อเพราะว่ามันบ่มีอยู่ในแนวทางซื้อดวงบ่มีเนาะค่ะ ว่าจะซื้อศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเมื่อคืน คิดพ้อความฝันเจ้าของเนาะค่ะ โอ้ย เว้าบ่ได้ความฝันก็ได้พี่น้องนะคะ ดวงบ่มี เป๊ะเลยบัดเลขออกก็ตีง่ายพร้อมเนาะค่ะ แต่ว่าใจมักก่อนเลขออกพี่น้อง ดวงบ่มีคักๆเนาะค่ะ ดวงบ่มี นี่ลักษณะของดวงบ่มีเลยค่ะ พี่น้องค่ะ คันดวงมีมันต้องมีแนวจำจองไป อ่า ให้ได้ซื้อเนาะค่ะ ให้ได้ซื้อให้ได้ถูกเนาะพี่น้อง โอ้เสียดายค่ะยังว่า ยังว่าพี่น้องเอ้ยโพดโพเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้คือของเซียนสารคามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งของน้องต้าเนาะค่ะ น้องต้าพารวยเนาะค่ะ เอ่อน้องต้ามื้อนี้วางเด่นอยู่ที่ห้ากับหกเนาะค่ะพี่น้อง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่ง หกเจ็ดหกเจ็ดหกแปดหกหนึ่ง สามตัวหางเดียวก็คือหกห้าศูนย์เนาะค่ะ อ่ามื้อใดแอดก็จะว่าให้แคปแอดก็ลืมเนาะค่ะ บางมื้อก็ได้แคปบางมื้อก็บ่ได้แคปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า ด้วยภาระที่ไปเฮ็ดงานหลายหม้องและสมองมันแยกบ่ไหวพี่น้องนะคะ แต่มื้อนี้ต้องได้แคปแท้ๆนะคะ ไปเบิ่งแนวทางของแอดเนาะค่ะหวยคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดวางเด่นอยู่ที่เจ็ดกับเก้าเมื่อวานก็เจ็ดกับเก้าเด้พี่น้อง แม่นบ่คือแม่นของลาวพัฒนา นะคะ ของของแอดวางหยังเมื่อวานเก้ากับเจ็ดมื้อนี้เจ็ดกับเก้าพี่น้อง สิเดินให้บ่นะคะ จับเด่นนะพี่น้องเนาะ จับเด่นจับตำแหน่งที่เคยมาเนาะค่ะ ค่ะ วางที่เจ็ดกับเก้าจับคู่มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เก้าศูนย์เก้าสี่ สามตัวหางเดียวคือหกเก้าเจ็ดเนาะค่ะ เลขวินของแอดมือนี้ก็คือเอ่อ เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งพี่น้องนะคะ สิมาให้บอกขอให้เดินในเด้อกะหัวตะลุดเมื่อวานนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ อ่า แอดกะสีวึดวัดเกิดความบ่สำบายใจซื่อดอก การที่ใจมันเข้าทุกมือมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวพี่น้องเองก็เข้าใจแอดดีเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณบ่ว่าแต่แอดเนาะพี่น้องเนาะทุกเซียนเพิ่นนั่นล่ะค่ะ อ่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันเข้าทุกมือเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องมีมือหลุดมือเข้าธรรมดาเนาะค่ะ อ่าอีกอย่างหนึ่งเฮาจับหน่อยคู่ความเสี่ยงมันก็สูงอยู่แล้วเนาะค่ะ อ่ายังบ่จับซ้ำนี่พี่น้องยังจะเดินเดินหน้าการลด อ่า ต้นทุนลงให้พี่ให้น้องอีกเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังตั้งแต่สิถอดออกมาซื่อๆพี่น้องสามตัวหางเดียวเนาะค่ะ พี่น้องตัดเลนเลยนะคะ กำลัง เทียบชนรัวๆอยู่ค่ะพี่น้องแอดก็บ่เคยได้อยู่ซื่อๆเด้อค่ะแอดพยายามแกะสูตร เทียบชนบ่ว่าจะเป็นสามนอยหรือลาวพัฒนาหรือรัฐบาลเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยพี่น้องแอดว่า ดวงคักๆเลยค่ะอ่าคันสิเว้าไปแล้วก็คืออ่า ความสามารถของเฮานำล่ะค่ะแอดยอมรับอยู่นะคะ อ่าดวงด้วยดวงนี่ สุดยอดอยู่ที่ดวงแอดให้ดวงไปเจ็ดสิบเลยทุกมื้อนี่พี่น้องเพราะว่าจังแอดจะซื้อเลขเมื่อคืนเนาะค่ะ จะซื้อลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ บ่สามารถจะเป็นเงินได้เลยเพราะว่ามันบ่มีแนวจำจองให้ซื้อทันเลยค่ะพี่น้อง ทับอันนี้ไว้ก่อนเนาะค่ะมันจังบ่ปลิวเนาะค่ะ นะคะแคปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แคปเด้อค่ะ เอาตัวนี้เข้ามานำโมเฮ็ดหยังนี่ ตัวเลขมันจะนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องลมเย็นแล้วเด้พี่น้องอยู่บ้านแอดน่ะ หนาวแล้วเด้ค่ะหนาวมาตั้งแต่ตีสี่แล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคปค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันโดยดีเสมอมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ